คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาและเสียงที่ไม่เหมาะสมน้องๆหนูๆที่รับชมควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปพวกเราชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ
Action
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้
วันนี้เรามาแข่งบ่อบ่อใหญ่ครับบ่อศรีชาพันธุ์
อยู่ที่บ่อใน บ่อศรีชาพันธุ์เงินรางวัลเท่าไหร่
เงินรางวัลสามหมื่นบาทค่าสมัคร
วันนี้สามหมื่นบาท
พันหนึ่ง
เราจะไปดูกัน
อันนี้ปั่นขนมปังก่อนครับ ให้มันปั่นขนมปังก่อน
นี่ก็เป็นนักแข่งนะฮะ ผู้ลงวันนี้ก็นี่นะครับสามหนุ่มครับ ดี ทู บี นะฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้เขาทำการทำอะไร เริ่มแข่งกันแล้วเนาะ
นี่กำลังผสมเหยื่อปลาครับ
โอ้
สังเกตได้ว่า เกือบเกือบทุกคันนะครับเขาได้กันแล้ว แต่ว่าอันนี้ยังยังไม่ลงเลย
ยังไม่ลง
ยังไม่ลงเลยเพราะทุกคันก็พร้อมมาแล้ว ตอนนี้ก็แข่งเริ่มแข่งกันแล้วนะ
โอ้
ในคันนี้ออกบ้าน หกโมง
หกโมงมาถึงกี่โมง
มาถึงทุ่มครึ่งครับ
ทุ่ม ทุ่ม
แล้วเขาแข่งหนึ่งทุ่ม
ครับต่อให้เลยทีเดียวไม่ได้ต่อเลยเลยมาช้าเชนนี่แหละ จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ ได้ตกปลาสายแข่งเหมือนกันครับคนนี้ เป็นไงบ้างครับวันนี้ คุณมีอะไรมาโชว์ไหมโชว์ option วันนี้
ไม่รู้เรื่องเลยกู
ไม่รู้เรื่อง โอ้โหมันต้องมี story สิ โอ้คุณไม่มี
อะ
story เลย
โห
เออ
เดี๋ยว
มีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ ลอกลอกลอกของอะไรยี่ห้อ
เออ
เดี๋ยวอะไรนี่ขอดูหน่อยนะ เอาแจ้งเตือนแบตหมดแล้ว อ่า อิคูซิม่านะฮะ อิคูซิม่านะฮะเป็นลอกของเขานะฮะแล้วก็ ตัวนี้ครับทำมาจากเหล็กยานอวกาศนะไทเทเนียมนะฮะ โอ้เนื้อดีเนื้อดี
กูผสมหัวอาหารก่อน
ผสมไปผสมไป
ไงบ้างที่เพื่อนคุณแบบ <laughs> ลดตัวลงมาแข่งตกปลา
อ๋อ
<laughs> ในครั้งนี้
ผมคิดว่าเป็นอะไรที่แสบดากมากเลยตอนนี้เขาทำงานอย่างพิถีพิถันมาก กำลังเปลี่ยนตะกร้อนะฮะไม่ใช่เป็น
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเปลี่ยนการนะคะ
เรื่องง่ายเลยทีเดียวครับผม โอ้โห ตอนนี้เขาเจอกับปัญหาครับผม ทีมงานต้องเร่งมือแล้วครับตอนนี้ประมาณ โอ้โห เท่าไหร่ไม่รู้ซูมไป ซูมไปครับผมไม่เห็นเลยนะฮะ
ตาให้เราได้เป็นยังไง
ต้องเร่งมือแล้ว คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ กองกำลังใจจากสาวๆคิดว่า
ตอนนี้นะครับ คิดว่าน่าจะไม่ได้ดึง
<laughs> เอาใหม่นะ รางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่นะวันนี้
สิบสองล้าน
น่าจะได้
สิบสองล้านนะครับอันนั้นมันรางวัลลอตเตอรี่นะ อันนี้ก็เป็นผู้เข้าแข่งขันนะฮะนักกีฬามืออาชีพนะครับผม
วันนี้น้องสิงโตมาหรือเปล่า
ตอนนี้เราได้ลุ้นกับคนอื่น
วันนี้น้องสิงโตมาหรือเปล่า
ไม่ครับไม่เห็นเขาประกาศเลยครับตอนนี้
เออวันนี้น้องสิงโตน่าจะอยู่บ่ออะไรนะ
บ่อ บ่อเบสตี้ อันนี้ก็โอ้โหติดอีกแล้วนะฮะ
นักกีฬาของเราแล้วก็คนรอบข้างสงสารแบ่งนู่นแบ่งนี่ให้นะคะตอนนี้
โอ้โห
กำลังขมักเขม้นการปั้นเหยื่อ
ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับสำหรับตะกร้อ นะฮะ ตอนนี้เต็มที่นะครับผม
เต็มที่แล้วครับตูดคนข้างๆตูด
เหลือเวลาไม่เยอะ โอ้โห ประมาณ สามทุ่มแล้วสามทุ่มครึ่งนะฮะ
ตอนนี้เขาก็นั่งปั้นเหยื่อแบบใจเย็นแบบนี้ทีละน้อย
ไปดูใกล้ๆกัน
ยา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 
ยาย เออว่ะ มาแล้วกับตะกร้อใหม่นะฮะสองหนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมัน เอาเข้านั่งก็ได้ฮะ ไปละไปไปไป โอ้ <laughs> โอ้ ตอนนี้ผ่านไปนะฮะ สองทุ่มไม่ใช่ดิสามทุ่มสี่สิบสอง เขามองซ้ายมองขวาเขา ตอนนี้ มองซ้ายมองข้างมองขวา มาหาเพื่อน
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
เป็นไงบ้างเพื่อน
ตอนนี้เล็งตรงกลางนะครับ
พร้อมแล้ว
เบี่ยงออกไปข้างหน้าแต่ว่ามันเอียงขวา
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนนะ
เอาละครับหนุ่มจากหมู่บ้านตอกล้อหมู สองคนนี้ ยังไม่ไหวแล้วครับ
เอ้า ขวา
มาแล้วครับผมจังหวะนี้ติดแล้ว โอ้โห หลุดไปแล้ว โอ้โหกูก็ตั้งกล้องอย่างดีเลย
Few moments later.
เกมนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะกับสองหนุ่มวันนี้
สองหนุ่มไหน
วันนี้
สองหนุ่มนี่ไงครับหนุ่มจากหมู่บ้านตอกล้อหมู
เนี่ย อันนี้อุตส่าห์จ้างมาแบบว่าเตรียมวิ่งปลานะ
เตรียมวิ่งจับปลาอย่างเดียว
ยังไม่ได้วิ่งเลย
ตอนนี้เหนื่อยแล้ว เหนื่อยมากแล้วตอนนี้
เหนื่อย เหนื่อยมาก
โอ้โห
นั่งจนเหนื่อยอะ
ทางนี้เลย ซ้ายเลย
ยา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 
ยาย
ยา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 
ครับ บ่อหน้าไปบ่อไหนจ้างพวกหนูเป็นกองเชียร์
มาแล้วครับผมจังหวะนี้ เฮ้ย ต้องหน้าดีหน่อยเฮ้ยโอ้โห สารคดีไอ้หนุ่มตกปลาครับ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอ้ยตายสิ และนี่ก็คือสายขิงนะครับกับสายแข่งนะครับอยู่ด้วยกัน เอ้า จะให้ตากล้องกดเบ็ดให้ดิ ถือไว้ถือไว้ ระวังเงี้ยงนะ ทำเป็นแล้วล่ะจังหวะนี้ โอ้มันซอดมางั้นเลยเจมไม่ได้หรอกฉันว่าให้ฉันทำได้ไหม นะครับจังหวะนี้นะฮะ เขาจะไปวัดปลา ไปเองนะฮะ โอ้ ปาฏิหาริย์มีจริงไหมฮะลุ้นให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ทางเยอะกันเลยทีเดียว อืม อะไร จับอะไรจับหางอ่ะ เออมันจะดิ้นเลย ปวดแขน เอาคือวางสั่น เออ ปล่อยปล่อยมือ น้ำหนักดีหลีบอกบอกซื่อซะ นี่เป็นปลาสวายนะฮะ ไซส์เอกวันนี้อยู่ที่ สองโลแปด สองโลเก้า ปิดปากมันไว้อย่าให้น้ำมันไหล ดิ้นปากหำกูอีกแล้ว <laughs> นะครับมาดูกันนะฮะ จะได้กิโลครับ โอ้โห เป็นไงมั่งวันนี้
นั่งเชียร์จนเหนื่อยครับ
ใช่
นั่งเชียร์เหนื่อยอยู่ดีๆโป๊ยเซียนก็ลอยมา
นี่ไง โอ้ยเสีย
ไหน
เออเวตตี้มัน
โอ้เตรียมมาเลย
ดมจะหมดหลอดแล้ว
เวตตี้สมัครเลย
ระบบ
พันพันหา
โอ้
ระบบคือเต็มมากครับ
สมัครพันหากันแล้วพันหาหมื่น
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับ โอ้โหขอบคุณมายังฝาผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับที่ให้ตะกร้อลอยมาครับ
เอาเอาให้แกคืนหรือยัง
เอาไม่ใช่ ตะกร้อ โอ้โห วันนี้วันนี้ สนุกไหม
ถามใครครับเนี่ยคุณคุยกับใครครับเนี่ย
บอยไป
มันมันไม่มีอารมณ์จะจะคุยเลยวันนี้
ต้องแบบบอยเบตตี้
นั่นไปแล้วไปก็แล้วนะ
ไปแล้ว
ไปอะไร
ก็
ออกมาก็ลีลากันแล้วนับขนาด
ไปอีกแล้ว
ครับผม
บ่ายสามแล้วนี่
แต่ก็ทำเต็มที่วันนี้ โอ้โห
นั่งนั่งเป็นคุณครูของค่าย
เก็บคะแนนเข้าสู่รอบต่อไปนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าการตกปลาไม่ธรรมดาเลยฮะ เดี๋ยวเราจะรีเพย์ให้ดูนะฮะ ถ้าโยนตกปลา แบบ ข้ามเมืองจีน บอบอบอ คือเก่าแหละ
เอาไปมากกูยิงเบียดลงไปเลย
เขาดึกเบ็ดแล้วไปเบ็ดจุยละ
ไหนลองอีกสักรอบไหมพี่
โอ้โห
เที่ยวดังนะพี่บอก ไหนมา
ตายปั่นเลยทีเดียว
มาดึงดึงว่าเป็นเส้นเก่าเลย
ว่า ปิดคลิปเราวันนี้ให้ฝากไว้ไหมครับ
ลองโยนดูดิ
ฮะ
เป็นยังไงสิ
เนี่ย พบกับ
สายแข่งสายแข่งเขากลับกันหมดแล้วครับ
สาย เหลือแต่สายอะไรครับ
เหลือแต่สายขิงครับ
นี่ใช้เหยื่ออะไรครับวันนี้
เหยื่อขนมปังธรรมดาครับ
ธรรมดาเนาะแบบเออชิวๆเอาปลาแบบไหนปลาแบบขึ้นมาจากน้ำหรือว่า
แต่ว่าเราจะได้ปลาแบบไม่ธรรมดา
ครับไปเอง
เบ็ดลงไปในน้ำ
เจม
อะไรยังไง อ๋อมันลมมันลมมันลมมา ปั้นไปแล้วฮะ โอ้โหลีลานะการปั้นนะครับผมบอกไปเลยว่าเป็นทำงานอยู่ ชาบูชิเก่านะฮะคนนี้
ชาบูชิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ การปั้น เหยื่อ มิสเตอร์เจม จัดไปหนึ่งซิงเกิล เอาแบบน้ำน้ำแตกกระจายอ่ะ อ่ะ เออ สวยหรู ถือว่าโอเคอยู่ ก็ถือว่าโอเคเนี่ย อ่ะ มาดูกัน